สวัสดีครับ ผมเจนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมนะครับ REVO 2.4 ตัว High นะครับ Smart Cab นะครับ Auto นะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับที่โชว์อยู่ เราจะมาดูกันว่าในตัวรถเนี่ย ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับ ผมดูคร่าวๆแล้ว อุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาเยอะมากครับ มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบรถก่อนนะครับผมไปเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเรา ดูจาก ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จุดแรกนะครับผมก็จะเป็นส่วนของล้อนะครับ ล้อดำนะครับ ปัดเงานะครับ ขอบ 18 นิ้ว นะครับ อันนี้ลายใหม่นะครับผมดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลัง นะฮะ ต่อไปเลยนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวก็มีมาตั้งแต่ตัวนั้นแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ด้านหลังก่อน นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 High Auto นะครับ Smart Cab นะครับ ด้านหลัง Prerunner นะฮะ ตัวยกสูงนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมี นะครับไฟท้ายใหม่นะครับผม LED นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีกล้องนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับผม แล้วก็ กันชนท้ายตัวนี้ก็จะมี เซ็นเซอร์นะครับ กะระยะมุมนะครับทั้ง4ฝั่งนะครับ ก็จะมีด้านหน้าซ้ายขวาและด้านหลังซ้ายขวา แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ2จุดด้านหลังสีดำๆนะครับ เดี๋ยวเรามาด้านหลังแล้วเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างหน่อยนะครับ นี้ช่วงล่างแหนบใหม่นะครับ เห็นไหมฮะโอ้ บรรทุกได้หนักขึ้นแล้วก็นิ่มนะครับ เวลาเราไม่บรรทุก นะครับ ต่อมาด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คฝาท้าย ความกว้างของกระบะฝาท้ายนะครับของ Smart Cab เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับด้านข้าง เรามาส่วนของด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าก็จะมีนะครับ ไฟหน้าใหม่นะครับ เป็น LED นะครับผม เป็นแบบ bi-beam นะครับ แล้วก็ส่วนของกระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมนะครับสำหรับตัวไฮนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ กันชนหน้าใหม่นะครับผม แล้วก็เราจะสังเกตเห็นเซ็นเซอร์กะระยะมุมนะครับ จะมีในตัวไฮนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในรถนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก่อนเปิดรถนะครับ ก็ดูกุญแจนะฮะกุญแจตัวนี้ก็จะเป็น smart key นะครับ ของ Smart Cab นะครับ 2.4 High นะครับ ตัวนี้เป็นของเกียร์ออโต้นะครับ Smart Key นะครับ เหมือน Fortuner เลยนะครับ เหมือน Camry นะครับ แต่ตัวนี้จะเขียนว่า Hilux นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ปุ่มเปิดรถนะครับ ล็อกแล้วปลดล็อกนะครับส่วนด้านในนะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ จุดแรกนะครับ เบาะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ เย็บตะเข็บสีขาว ได้สีขาวนะครับ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ส่วนตัวมาฝั่งประตูนะครับ ฝั่งประตูฝั่งคนขับ ก็จะมีปุ่มนะครับ กระจกออโต้ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งซ้ายขวา ตัวล็อกกระจกนะครับ central lock นะครับ แล้วก็ตัวพับกระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็ปรับเลนกระจกนะครับ มาส่วนคอนโซลบ้างนะครับผม ก็จะเป็นนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มีปุ่มควบคุมตรงพวงมาลัยนะครับ วิทยุนะครับ แล้วก็ส่วนของหน้าจอ MID นะครับ เป็นปุ่ม Push Start นะครับ กดปุ่ม Start ได้เลยนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ถอยหลังนะครับ หน้าจอ DVD นะครับ Air Auto นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มี Eco Mode Power Mode นะครับ ครบนะครับ ส่วนหลังคานะครับ ก็มีที่บังแดดหน้าซ้ายขวา มีช่องใส่แว่นตานะไฟเก๋งนะครับ ไฟเก๋งก็ตรงกลางก็มีนะครับ และตัวนี้นะครับยังมีถุงลมนิรภัยนะครับ7ใบนะครับ อยู่ตรง1นะครับ ตรงพวงมาลัยนะครับ2ตรงหัวเข่า3ข้างคนขับ4นะครับ ตรงเสาหน้าซ้ายขวา นะครับ เป็น5นะครับ6นะครับ ตรงฝั่งข้างคนขับนะครับ7ก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับ มีถุงลมนิรภัยทั้งหมด7ใบนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดกันบ้างนะครับ ส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ส่วนของหน้าจอ DVD นะครับ กล้องถอยหลัง นะครับ และอันสุดท้ายนะครับคือแคปนะครับ แคปเปิดได้นะครับผม โอเค เป็นไงกันบ้างนะครับผม ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ หรือว่ามีข้อสอบถามนะครับ ก็แชทมาสอบถามเจได้เลยนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเจตอบนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากดูรถรุ่นไหนนะครับ เป็นพิเศษนะครับ ก็แจ้งเจมาได้เลยนะครับ วันนี้ตอนนี้เจก็พาเพื่อนๆนะครับ ชมรถนะครับ ครบรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่นนะครับ ตัวนี้ Hilux REVO 2.4 นะครับ High นะครับ ตัวออโต้นะครับ สมาร์ท แค็บ นะครับผม โอเค ถ้างั้นเจก็ขอลาแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ